สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าไม่อยากเสียเวลาชีวิต และตอนนี้คุณอยู่กับช่องบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อ หนึ่ง เสียเวลากับมือถือ แทนที่จะคุยกับคนตรงหน้า เคยไหมครับ ที่นั่งอยู่ข้างคนที่เรารัก แต่ใจกลับไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่ชื่อว่าหน้าจอ เราไถมือถือเหมือนกำลังตามหาคำตอบบางอย่าง ทั้งที่คำตอบจริงๆ นั่งอยู่ตรงหน้า แค่เรามองข้ามมันไป เรามัวแต่ตอบแชทคนอื่น แต่ลืมถามคนตรงหน้าว่า วันนี้เขาเหนื่อยแค่ไหน เรามัวแต่หัวเราะกับคลิปใน TikTok แต่ไม่รู้เลยว่าเสียงหัวเราะของคนข้างๆกำลังเบาลงทุกวัน เพราะเราเชื่อว่ามีเวลาอีกเยอะ เราคิดว่าเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ แต่ความจริงคือไม่มีใครรู้หรอกว่าครั้งไหนคือครั้งสุดท้าย อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีเขาอยู่ตรงหน้า แล้วค่อยนึกเสียดายที่ไม่ได้วางมือถือ แล้วเงยหน้ามองเขาจริง ๆ ข้อ สอง ทำตัวยุ่งแบบไม่มีสาระเคยรู้สึกไหม ทั้งวันที่ผ่านไปมันเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอนั่งลงแล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราได้ทำอะไรที่มีความหมายบ้าง กลับเงียบเพราะเราไม่ได้ยุ่งเพราะจำเป็น แต่เรายุ่งเพราะไม่กล้าหยุด เราตื่นมาตั้งแต่เช้า รีบกิน รีบไป รีบตอบข้อความ รีบเคลียร์งาน รีบทุกอย่าง เหมือนมีอะไรไล่ตามอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่จริง ๆ ไม่มีใครวิ่งตามเลย นอกจากความกลัวในใจตัวเอง บางคนทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้เพื่อหลีกหนีความว่างเปล่าข้างใน กลัวว่าถ้าเงียบจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง กลัวว่าถ้านั่งเฉยๆ จะต้องยอมรับว่าเรากำลังหลงทาง แต่นั่นแหละคือกับดักของชีวิตที่ดูเหมือนจะมีอะไรทำตลอด แต่ไม่มีสาระสักอย่าง ชีวิตที่เต็มไปด้วย to do list แต่ไม่มีคำว่าพักใจอยู่ในนั้นเลย เราถูกสอนให้ขยัน แต่ไม่เคยถูกสอนให้หยุดอย่างมีคุณค่า เราเชื่อว่าคนที่แน่นตารางคืองานเข้า แต่บางทีเขาแค่กลวงอยู่ข้างในการหยุดไม่ใช่ความขี้เกียจการเงียบไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นพื้นที่ว่างให้ใจได้หายใจ ให้เราฟังเสียงข้างในว่าจริง ๆ แล้วเราอยากเป็นใคร จงกล้าพักก่อนที่ร่างกายจะพัง กล้าเงียบก่อนที่เสียงคนอื่นจะกลบเสียงตัวเองจนหมด กล้ายอมรับว่าชีวิตที่ดี ไม่ได้วัดกันที่ความวุ่นวาย แต่วัดกันที่เรายังเหลือพลังไว้ให้สิ่งที่สำคัญหรือเปล่า เพราะความสำเร็จที่แลกมาด้วยการหมดไฟ มันไม่คุ้ม อย่าปล่อยให้ตัวเอง ยุ่งจนลืมว่ากำลังมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ข้อ สาม ดูถูกตัวเองทุกครั้งที่พลาด แค่พลาดนิดเดียวก็รีบตัดสินตัวเองว่า ฉันมันไม่เก่ง ผิดพลาดทีไร ก็เผลอพูดกับตัวเองด้วยคำที่คนอื่นยังไม่กล้าพูดใส่ ทั้งที่จริง ๆ แล้วไม่มีใครทำร้ายเราได้ เท่ากับเสียงในหัวของเราเอง บางคนล้มครั้งเดียว แต่ลุกขึ้นไม่ได้ไม่ใช่เพราะแผลมันลึก แต่เพราะคำพูดที่เฆี่ยนตัวเองซ้ำๆทุกวันมันเจ็บกว่าโง่จังเลย รู้อยู่แล้วไม่ควรทำทำไมยังทำทำไมเป็นคนแบบนี้คำพวกนี้เราไม่ได้ได้ยินจากคนอื่น เราต่างหากที่พูดใส่ตัวเอง แต่รู้ไหมการล้มไม่เคยแปลว่าโง่ มันคือหลักฐานของคนที่กล้าเดิน เพราะคนที่ไม่พลาดอะไรเลย คือคนที่ไม่เคยขยับไปไหนเลยต่างหาก ทุกครั้งที่คุณผิดพลาด นั่นแหละ คุณกำลังขยับเข้าใกล้ความเก่งขึ้นอีกนิด คุณกำลังเรียนรู้ในแบบที่ไม่มีหนังสือเล่มไหนสอน และที่สำคัญ คุณกำลังเติบโตในแบบที่คนไม่กล้าทำอะไรเลย ไม่มีวันเข้าใจ อย่าทำให้หัวใจตัวเองเป็นสนามรบ อย่าให้สมองตัวเองกลายเป็นนักเลงที่รุมกระทืบความกล้า อย่าทำตัวเองเจ็บฟรีด้วยคำดูถูกจากคนที่ควรจะเข้าใจเรามากที่สุด คือตัวเราเอง คุณไม่ได้โง่ คุณแค่ยังไม่รู้ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเรียนรู้ และคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เหนื่อยกับการพยายามมานาน แทนที่จะด่าตัวเอง ลองพูดกับตัวเองดีๆสักครั้ง ให้กำลังใจตัวเองในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะถ้าคุณไม่ยืนข้างตัวเอง จะมีใครที่ไหนอยากยืนข้างคุณ ข้อ สี่ ใส่ใจดราม่ารอบตัวมากเกินไป ทุกวันนี้เรามีเวลาคุยเรื่องชีวิตตัวเองน้อยลง เพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับชีวิตคนอื่น เรารู้ว่าใครเลิกกับใคร รู้ว่าใครนอกใจใคร รู้ว่าใครโพสต์เหน็บใคร ใครขึ้นสตอรี่อะไรถึงใคร แต่เรากลับไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังรู้สึกยังไง เราเอาหัวใจไปอินกับเรื่องที่ไม่ใช่ของเรา ปล่อยให้ดราม่าจากโลกออนไลน์มาไหลทะลักเข้าหัว จนไม่มีพื้นที่ว่างเหลือให้กับความสงบของตัวเองเลย บางที เรารู้เรื่องคนอื่นมากกว่าที่เรารู้จักตัวเอง เรารู้ว่าเขาเจ็บตรงไหน แต่ไม่เคยถามใจตัวเองเลยว่า เหนื่อยไหม เราเอาอารมณ์ไปผูกกับข่าวเมาส์แทนที่จะผูกกับเป้าหมายในชีวิต และที่แย่ที่สุดคือเราเอาพลังใจที่ควรเอาไว้สร้างฝัน ไปละลายทิ้งกับเรื่องที่เราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้เลย ไม่ใช่ว่าให้เราตัดโลกนะ แค่ไม่ต้องอินเกินเหตุกับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ข่าวบางข่าว แค่รู้พอ ไม่ต้องเอามานั่งคิดทั้งคืน เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องออกความเห็น คนบางคนไม่ต้องไปรับรู้ทุกความเคลื่อนไหว เพราะสุดท้ายเรื่องเดียวที่คุณควบคุมได้จริงๆ ไม่ใช่ดราม่าของคนอื่น แต่คือความนิ่งของใจตัวเอง ลองถอยออกมาสักก้าวแล้วเงียบลงสักนิด คุณจะรู้ว่าชีวิตที่ไม่ต้องเสพดราม่าตลอดเวลา มันสงบแค่ไหน และในความสงบนั่นเอง คือพื้นที่ที่เป้าหมายความสุขและความคิดสร้างสรรค์ จะกลับมาอยู่กับคุณอีกครั้ง ข้อ ห้า อยากได้ทุกอย่างที่ตัวเองไม่มีเคยไหม เห็นคนอื่นมีชีวิตดี แล้วเรารู้สึกแย่กับตัวเอง เห็นใครไปเที่ยวต่างประเทศ ถ่ายรูปสวยๆ กินของแพงๆ ก็เริ่มถามตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่มีแบบเขา แต่รู้ไหม ความจริงอาจโหดกว่าที่ตาเห็น เพราะในขณะที่เรากำลังอิจฉาใครบางคน เขาอาจกำลังมองเราด้วยความรู้สึกเดียวกัน เขาอาจอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบเรา อาจอยากมีเวลาอยู่กับพ่อแม่เหมือนที่เรายังมี หรือแค่อยากหัวเราะได้เต็มเสียง โดยไม่ต้องเสแสร้งเหมือนที่เราทำได้ทุกวัน เรามองชีวิตตัวเองผ่านเลนส์ของความขาด จนลืมไปว่าจริง ๆ แล้วเรามีอะไรอยู่ในมือมากกว่าที่คิด เราอยากมีรถหรู แต่ลืมว่าตัวเองยังมีขาที่เดินได้ เราอยากมีเงินล้าน แต่ลืมว่าเรายังมีคนรักที่ไม่เคยหายไป เราอยากได้ชีวิตเหมือนคนใน Instagram แต่ไม่เคยมองลึกไปว่าความสุขที่แท้จริง มันไม่ต้องแต่งฟิลเตอร์ เพราะในวันที่คุณเอาแต่จ้องสิ่งที่ตัวเองไม่มี คุณกำลังทำให้สิ่งที่มีอยู่ กลายเป็นของไร้ค่าทั้งที่ใครอีกหลายคนอาจกำลังภาวนา ให้มีแบบคุณแค่สักนิดก็ยังดี เลิกวัดชีวิต ด้วยมาตรฐานของคนอื่น เลิกให้ความอยากได้ มาทำร้ายความสุข และเริ่มมองให้เห็นว่า ตอนนี้เราโชคดีแค่ไหนที่ยังมีลมหายใจมีโอกาส และยังมีวันพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่เสมอ เพราะชีวิตไม่ใช่การสะสมสิ่งของ แต่คือการใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ให้เต็มที่ที่สุด ข้อ หก เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลาเคยไหม ตื่นมาเช็คโซเชียลแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองด้อยค่า ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย แค่เห็นคนอื่นสำเร็จ เราก็เริ่มถามตัวเองว่า แล้วเราล่ะทำไมยังอยู่ที่เดิม ทั้งที่จริงๆแล้วเส้นทางของเรา มันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลย แต่เรากลับเอาชีวิตไปแข่งกับคนที่ไม่ได้เดินเส้นทางเดียวกัน เราเอาความสำเร็จของเขามาวัดความล้มเหลวของตัวเอง เราเอาช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขามาเปรียบเทียบกับช่วงที่เหนื่อยที่สุดของเรา แล้วสุดท้ายเราก็เจ็บเอง พังเอง รู้สึกไม่ดีพอ ทั้งที่เราอาจกำลังดีอยู่แล้ว อืม แค่ไม่ได้ดังเท่าเขา แค่ไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยเท่าเขา แค่ไม่ได้ซื้อของแพงๆมาอวดเหมือนเขา แต่รู้ไหม สิ่งเหล่านั้นไม่ได้บอกว่าชีวิตเราห่วย มันแค่บอกว่าชีวิตเราต่างกัน อย่าลืมว่าชีวิตไม่ใช่สนามแข่ง ไม่ต้องวิ่งให้ทันใคร ไม่ต้องเร่งเดินตามคนอื่น และไม่จำเป็นต้องชนะใครเลย นอกจากเมื่อวานของตัวเอง คนที่ดูเหมือนจะไปไกลกว่าเราเขาอาจเริ่มต้นก่อนเราห้าปี เขาอาจล้มมานับครั้งไม่ถ้วน เขาอาจแลกความสำเร็จมาด้วย สิ่งที่เรายังไม่พร้อมจะเสีย คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในสายตาใคร แค่เก่งขึ้นในแบบของตัวเอง แค่นั้นก็เพียงพอ หยุดเปรียบเทียบแล้วหันมาเปลี่ยนแปลง หยุดอิจฉาแล้วหันมาพัฒนา เพราะชีวิตมันไม่ได้ต้องเร่งไปถึงเส้นชัย แต่มันต้องไม่หลงทางระหว่างเดินทาง และสุดท้ายคนที่ควรเอาชนะที่สุด ไม่ใช่คนในหน้าฟีด แต่คือตัวคุณเมื่อวานนี้ ที่เคยเกือบยอมแพ้ แต่ยังมีลมหายใจมาฟังคลิปนี้จนจบ ข้อ เจ็ด ติดอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว บางความทรงจำมันไม่ได้อยู่ในหัว แต่มันฝังอยู่ในใจ ฝังลึก จนแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ยังเจ็บได้เหมือนเดิม ใช่ มันเคยเกิดขึ้นใช่ มันเคยพังจนคุณเกือบไม่เหลืออะไร แต่คำถามคือ คุณยังจะให้มันพังซ้ำๆอีกกี่ครั้งโดยที่มันจบไปนานแล้ว อืม เราทุกคนเคยเจ็บ เคยผิดหวัง เคยทำอะไรพลาดในวันที่เรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ แต่ไม่ว่าเรื่องวันนั้นจะหนักแค่ไหน มันก็ไม่ควรมีสิทธิ์มาทำร้ายวันนี้ คุณอาจเคยเป็นเหยื่อ แต่วันนี้อย่าทำตัวเองให้กลายเป็นนักโทษของความทรงจำนั้นอีกเลย คนบางคนเขาทำร้ายเราแค่ครั้งเดียว แต่เรากลับเอาคำพูดของเขามาตอกย้ำตัวเองทุกวัน เหตุการณ์บางอย่างมันผ่านมาแค่ครั้งเดียว แต่เราเอามันมาเปิดวนซ้ำในหัวเหมือนแผลที่ไม่ยอมปล่อยให้หาย หยุดลากอดีตมาทำลายปัจจุบัน หยุดให้ความผิดพลาดเก่าๆมาขโมยความสุขใหม่ๆ คุณไม่ใช่คนเดิมคนนั้นอีกแล้ว คุณไม่ได้อ่อนแอเท่าเมื่อก่อน คุณไม่โง่เหมือนวันนั้น และคุณไม่จำเป็นต้องยอมติดอยู่กับบทเดิมๆที่คุณไม่ได้อยากเล่นอีกต่อไป วันนี้คุณมีสิทธิ์เริ่มต้น คุณมีสิทธิ์ที่จะให้อภัยตัวเอง และคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่หันกลับไปมองอดีตในมุมที่ทำให้ตัวเองเจ็บอีก เพราะไม่มีใครย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนอะไรได้ แต่คุณเลือกได้ว่าจะไม่ให้มันหลอกหลอน อนาคตของคุณอีกต่อไป อย่าใช้ชีวิตเหมือนคนที่ยังติดค้างอยู่กับเรื่องเดิมๆ ปล่อยให้วันพรุ่งนี้ของคุณได้เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องขอโทษอะไรที่มันจบไปแล้ว ข้อ แปด ตอกย้ำความผิดพลาดซ้ำๆบางครั้ง สิ่งที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่ความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น แต่คือ ตัวเราเองที่ยังไม่ยอมปล่อยมันไป คุณไม่ได้พลาดซ้ำๆหรอก คุณแค่คิดถึงมันซ้ำๆ คุณเอาภาพวันนั้นกลับมาเปิดดูในหัว เหมือนหนังที่ไม่ยอมจบ และทุกครั้งที่เปิด คุณก็ร้องไห้กับฉากเดิมๆ โดยไม่มีตอนจบใหม่ให้ตัวเองเลย เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเราให้อภัยคนอื่นได้มากมาย แต่ทำไมให้อภัยตัวเองไม่ได้สักครั้งหืมคุณทำผิดแล้วไง คุณเลือกผิดแล้วไง คุณพูดอะไรไม่ดีออกไปแล้วไง คนทั้งโลกก็เคยพลาดเหมือนกัน ความผิดพลาดไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่า แต่มันทำให้คุณเป็นมนุษย์ คนที่ไม่เคยผิดคือคนที่ไม่เคยกล้าทำอะไร แต่คุณกล้าคุณลอง คุณเจ็บและนั่นแหละคือกระบวนการของการเติบโต ไม่ใช่ทุกการล้มจะจบด้วยความล้มเหลวบางครั้ง มันคือบทเรียนที่ทำให้คุณเข้มแข็งจนไม่ต้องล้มแบบเดิมอีก เลิกนั่งลงโทษตัวเอง เหมือนคุณเป็นนักโทษ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งชีวิต เพื่อจ่ายค่าปรับให้กับความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว ให้อภัยตัวเองเถอะ เพราะไม่มีใครเดินต่อได้ ถ้ายังผูกมัดตัวเองไว้กับอดีตที่แก้ไม่ได้ ชีวิตมันไม่ได้พังเพราะคุณทำผิด แต่มันจะพังถ้าคุณไม่ให้โอกาสตัวเอง ข้อ เก้า กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา คุณเหนื่อยไหมกับการใช้ชีวิตภายใต้สายตาคนอื่น พยายามพูดให้ดูดี พยายามวางตัวให้ดูน่ารัก พยายามเป็นคนที่น่าชื่นชม ทั้งที่ลึกๆแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย คุณใส่หน้ากากเดินเข้ากลุ่มนั้น คุณระวังคำพูดทุกคำเวลาโพสต์อะไรลงโซเชียล คุณกลัวว่าถ้าเงียบไปคนจะลืม แต่ถ้าพูดมากไป คนจะรำคาญ สุดท้ายคุณก็ไม่มีความสุขกับการเป็นตัวเอง ขอโทษนะ ฟังให้ดี คนอื่นไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นหรอก ทุกคนต่างก็วุ่นวายกับชีวิตตัวเอง มีปัญหาของตัวเอง มีเรื่องให้คิด มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ เขาอาจมองคุณแค่ไม่กี่วินาที แล้วก็กลับไปสนใจปัญหาของตัวเองต่อ คุณต่างหากที่เอาความคิดเขามาหนักหัวตัวเองทั้งวัน และถ้าจะมีใครสักคนไม่ชอบคุณก็ปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ต้องเป็นที่รักของทุกคน คุณไม่ใช่เงิน ไม่ใช่แสงแดด ไม่ใช่เพลงโปรดของทุกคน และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นด้วย เพราะความสุขที่แท้จริง ไม่เคยมาจากการถูกทุกคนยอมรับ อยู่ให้สบายใจเถอะ ยิ้มในแบบที่คุณอยากยิ้ม พูดในแบบที่คุณเชื่อ และใช้ชีวิตในแบบที่คุณจะไม่ต้องมาเสียดายในภายหลังว่า เราน่าจะกล้าพอที่จะเป็นตัวเองตั้งแต่แรก ข้อ สิบ พยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต คุณเหนื่อยไหม กับการพยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต ต้องวางแผนทุกเรื่องให้เป๊ะ ต้องคาดเดาทุกอย่างล่วงหน้า ต้องพยายามให้ทุกคนพอใจ ต้องคุมทุกความรู้สึกไม่ให้หลุด เหมือนชีวิตคือหนังที่คุณต้องเขียนบทกำกับเอง แสดงเอง แต่ความจริงคือมันไม่ใช่ ชีวิตไม่ใช่สคริปต์ และคุณไม่ใช่ผู้กำกับของทุกฉากทุกคนทุกเหตุการณ์ คุณเป็นแค่นักแสดงคนหนึ่ง บนเวทีที่เปลี่ยนฉากได้ทุกวินาที บางเรื่องคุณคุมได้ แต่บางเรื่องคุณควรปล่อยให้มันเป็นไป เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า คนที่คุมทุกอย่างได้คือคนที่เก่ง แต่ไม่มีใครบอกเราว่า คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อย คือคนที่ฉลาดและเป็นอิสระ คุณไม่ต้องพยายามควบคุมทุกคำพูดของคนอื่น คุณไม่ต้องวางแผนชีวิตให้เป๊ะในทุกวัน คุณไม่ต้องทำให้โลกสมบูรณ์ เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย หน้าที่ของคุณควรคือทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้ให้ดีที่สุด เช่น ความคิดของคุณ การกระทำของคุณ พลังงานที่คุณเลือกจะส่งออกไปในแต่ละวัน นั่นแหละคือจุดที่ชีวิตจะเบาลง เมื่อคุณยอมรับว่าบางเรื่องก็ต้องยอมให้มันไม่เป็นไปตามใจบ้าง เพราะการพยายามควบคุมทุกอย่าง มันไม่ได้ทำให้ชีวิตปลอดภัยขึ้น แต่มันทำให้หัวใจคุณเหนื่อยขึ้น โดยไม่รู้ตัว บางครั้งสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่พยายามจับทุกอย่างให้แน่น แต่คือการปล่อยอย่างมีศรัทธา แล้วดูชีวิตค่อยๆเผยทางของมันออกมาให้คุณเห็นเองปล่อยบ้าง เชื่อบ้าง พักบ้าง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจัดการทุกอย่าง แต่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่ แม้บางเรื่องจะควบคุมไม่ได้เลยก็ตาม ข้อ สิบเอ็ด ใช้ชีวิตในทางที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเราถึงยังอยู่ตรงนี้ ทั้งที่มันไม่ได้ทำให้เรายิ้มออกมาแบบจริงๆมานานแล้ว คุณอาจกำลังตื่นไปทำงานที่ไม่ได้รัก อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย แต่คุณยังอยู่เพราะมันปลอดภัย เพราะคุณคุ้นชินกับความเฉยชา เพราะคุณบอกตัวเองว่ามันก็ดีกว่าการเริ่มใหม่ แต่ความจริงคือ คุณแค่กลัว คุณกลัวความเปลี่ยนแปลง คุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ คุณกลัวความไม่แน่นอน แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ยอมแลกมันทั้งหมดด้วยการยอมใช้ชีวิตที่ไม่มีความสุข คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณล้ม แต่คุณกำลังแพ้ เพราะคุณยอมอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ โดยไม่มีความหวังว่าจะดีขึ้นเลย ความสุขไม่ควรเป็นรางวัลหลังสุดท้ายของชีวิต มันควรเป็นเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ตั้งแต่แรก และถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันมันกำลังดูดพลังใจ ดูดเวลาดูดชีวิตของคุณไปช้าๆ คุณต้องกล้าถามตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่คุณจะทนอยู่ไปอีกกี่ปี บางคนอยู่ในงานเดิมสิบปีไม่ใช่เพราะรักงานนั้น แต่เพราะกลัวว่าจะไม่มีที่ใหม่รองรับ บางคนทนอยู่กับคนที่ไม่รักกันแล้ว แค่เพราะกลัวการเหงา แต่ลืมไปว่าการอยู่กับคนที่ไม่รัก มันเหงายิ่งกว่าการอยู่คนเดียว ถ้าตอนนี้คุณยังพอมีแรง ยังพอมีทางเลือก ยังพอมีไฟเล็กๆในหัวใจ อย่าให้ความกลัวมาบดขยี้มันจนดับลง คุณสมควรได้มีความสุขในทุกวันที่ยังมีลมหายใจ ไม่ใช่แค่ทนอยู่ แล้วค่อยไปรอมีความสุขตอนที่มันสายเกินไป ข้อ สิบสอง เชื่อในนิยามความสำเร็จของคนอื่น คุณเคยเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนสำเร็จไหม ทั้งที่ลึกๆแล้ว คุณยังไม่รู้เลยว่าความสำเร็จแบบไหนที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ คุณเรียนในคณะที่ใครๆว่าดี ทำงานในบริษัทที่ใครๆอยากเข้า ใช้ชีวิตในแบบที่คนรอบตัวปรับมือให้ แต่พอตอนอยู่คนเดียว กลับต้องถามตัวเองเบาๆว่า แล้วฉันล่ะ ฉันมีความสุขกับทั้งหมดนี้จริงหรือเปล่า เราเติบโตมาในสังคมที่ตีกรอบความสำเร็จไว้ชัดเจน เงินเยอะเท่ากับเก่ง บ้านใหญ่เท่ากับภูมิฐาน ตำแหน่งสูง เท่ากับน่าภูมิใจ มีชื่อเสียงเท่ากับมีคุณค่า แต่ไม่มีใครบอกเราเลยว่าความสุขไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน บางคนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนอยากมีเวลาอยู่กับพ่อแม่ บางคนอยากปลูกผักเลี้ยงไก่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่พอเห็นคนอื่นบินสูง ก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเอง แบนและต่ำเกินไป เราเลยวิ่งตามความฝันคนอื่น แล้ววิ่งจนลืมหันกลับมาถามหัวใจว่า เราต้องการอะไรว่าเราจะมีความสุขได้โดยไม่ต้องแข่งขันกับใครได้ไหม ความฝันของคนอื่นไม่ควรกลายมาเป็นเชือกที่ผูกคอชีวิตของคุณ คุณมีสิทธิ์กำหนดนิยามความสำเร็จของตัวเอง และไม่ว่าใครจะมองยังไงมันไม่สำคัญเลยตราบใดที่คุณตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่รู้สึกอยากหนีจากชีวิตตัวเอง เลิกวัดคุณค่าชีวิตด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น เลิกไล่ล่าความสำเร็จที่คุณไม่ได้เลือก และเริ่มต้นสร้างชีวิตที่แม้ไม่มีใครยกย่อง แต่คุณภูมิใจได้เต็มหัวใจว่า นี่แหละความสำเร็จของฉันจริงๆ ข้อ สิบสาม ทนกับคนที่เอาเปรียบเราซ้ำๆ การให้อภัยเป็นเรื่องของคนที่มีหัวใจ แต่การยอมให้ใครบางคน เหยียบหัวใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นไม่ใช่ความเมตตา นั่นคือความโง่ที่แอบหลบอยู่ในคำว่าใจดี คุณรู้ว่าเขาทำผิด คุณรู้ว่าเขาพูดจาแย่ ทำตัวแย่คุณรู้ว่าเขากลับมาเพราะเขาต้องการอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพราะเขาเห็นคุณค่า แต่คุณก็ยังยิ้มยอมและหวังว่า สักวันเขาจะเปลี่ยน แต่ฟังให้ดีนะ คนที่เห็นคุณเป็นของตายจะไม่เคยให้ค่าคุณเท่าที่คุณสมควรได้ เขาจะกลับมาเฉพาะตอนที่ต้องการคุณ แล้วหายไปตอนที่คุณต้องการเขาที่สุด คุณให้อภัยเพราะคุณเป็นคนดี แต่คุณไม่ควรเจ็บซ้ำ เพราะคุณลืมตั้งขอบเขตให้ความดีของตัวเอง อย่าคิดว่าการอดทนคือความเข้มแข็ง เพราะบางทีการยอมเดินออกมาทั้งน้ำตา มันกล้าหาญกว่า การอยู่ต่อด้วยหัวใจที่พังไม่เหลือชิ้นดี ความรักไม่ควรแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตน และความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ควรมีใครต้องฝืนตัวเอง เพื่อรักษามันเอาไว้ฝ่ายเดียว ถ้าวันนี้คุณต้องทนอยู่กับคนที่เอาเปรียบคุณซ้ำๆ ลองถามใจตัวเองดูอีกครั้งว่า คุณรักเขาจริง หรือคุณแค่ กลัวจะไม่มีใคร คุณยอมทนเพราะเขาดีจริง หรือเพราะคุณยังไม่กล้ารักตัวเองให้มากพอ ความรักที่แท้จริง จะไม่ทำให้คุณต้องรู้สึกน้อยค่า จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา และจะไม่มีวันทำให้คุณเจ็บในแบบที่คุณต้องร้องไห้คนเดียวซ้ำแล้วซ้ำอีก จำไว้เถอะ ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่ที่ที่คุณต้องทน แต่คือที่ที่คุณรู้สึกว่าได้เป็นตัวเองโดยไม่ต้องขอร้องให้ใครเห็นค่า ข้อ สิบสี่ สงสัยในตัวเอง ทุกครั้งที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆ เคยไหม อยากทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็หยุดตัวเองไว้ก่อน ด้วยคำถามว่าเราจะทำได้เหรอ อืม ถ้าทำแล้วพังล่ะ อืม ถ้าคนอื่นมองว่าเราตลกล่ะ อืม คุณไม่กลัวว่ามันจะยากหรอก คุณกลัวแค่มันจะไม่สมบูรณ์ คุณกลัวจะดูโง่ กลัวจะล้มเหลว กลัวว่าคุณไม่เก่งพอ และเพราะกลัว คุณเลยรอ รอให้มั่นใจก่อน รอให้พร้อมก่อน รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนจะเริ่ม แต่รู้ไหม ความมั่นใจมันไม่ได้เกิดขึ้นก่อนลงมือ มันตามมาทีหลัง มันเกิดจากการลุกขึ้นทำทั้งที่ยังกลัว เกิดจากการพลาดเล็กๆ แล้วเรียนรู้ จากการที่คุณเดินหน้าทั้งที่ใจยังสั่น และคุณยังไม่แน่ใจว่านี่ใช่ทางของเราหรือเปล่า ไม่มีใครมั่นใจเต็มร้อยตั้งแต่วันแรกหรอก แม้แต่คนที่คุณมองว่าสำเร็จที่สุด เขาก็เคยสั่นกลัวเหมือนกัน แต่เขาแค่เริ่มก่อน และปล่อยให้เวลาความพยายามและความเชื่อในตัวเอง ค่อยๆ สร้างความมั่นใจขึ้นมาทีละนิด เพราะถ้าคุณมัวแต่รอ บางทีคุณจะไม่ได้เริ่มอะไรเลย และที่เจ็บที่สุดคือคุณไม่ได้ล้ม แต่คุณเสียโอกาสที่จะชนะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ หยุดสงสัยตัวเองสักครั้งแล้วลองให้โอกาสตัวเองได้ ลงมือ ไม่ต้องให้ดีพอในสายตาใคร แค่ให้มันดีพอที่จะทำให้ใจคุณมีไฟอีกครั้ง ก็พอแล้ว จำไว้ คนที่กล้าเริ่มทั้งที่ยังกลัว สุดท้ายจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นเองกับมือ ข้อ สิบห้า รอจังหวะที่ใช่โดยไม่ลงมือทำสักที คุณกำลังรออะไรอยู่ รอวันศุกร์เพื่อจะยิ้ม รอวันหยุดเพื่อจะพัก รอว่างก่อนแล้วค่อยเริ่ม หรือกำลังรอวันหนึ่งที่ไม่เคยมีชื่ออยู่ในปฏิทินของโลกนี้เลย เราทุกคนเคยพูดว่าเดี๋ยวก่อน ทั้งที่จริง ๆ แล้วเราแค่กลัว กลัวทำแล้วจะไม่ดี กลัวเริ่มแล้วจะไม่เหมือนที่หวัง กลัวว่าถ้าเริ่มตอนนี้มันอาจไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุด แต่ฟังนะ ไม่มีจังหวะไหนในชีวิตที่จะพร้อม หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีแค่คุณกับความกลัว และคำถามในหัวที่ไม่เคยหาย แล้วคุณจะยอมให้มันฉุดคุณไว้ หรือจะเดินไปทั้งที่ยังไม่มั่นใจ แล้วค่อยปรับ ค่อยเรียนรู้ ค่อยเติบโตระหว่างทาง เพราะทุกครั้งที่คุณบอกว่า เดี๋ยวก่อน เวลามันไม่ได้หยุดรอคุณนะ โลกยังหมุน โอกาสยังผ่าน และชีวิตก็ยังเดินหน้าไป โดยไม่ถามว่าคุณพร้อมหรือยัง บางคนรอจนหมดไฟ บางคนรอจนหมดแรง บางคนรอจนทุกอย่างสายเกินไป และสุดท้ายชีวิตทั้งชีวิต ก็เต็มไปด้วยคำว่า รู้งี้เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นก็ดี อย่ารอวันไหนเพื่อจะมีความสุข อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนถึงจะกล้าทำ และอย่ารอวันหนึ่ง เพราะมันอาจจะไม่มีวันนั้นเลย เริ่มตอนที่ยังกลัว เริ่มตอนที่ยังไม่พร้อม เพราะถ้ามัวแต่รอให้พร้อม คุณจะพลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะครับ เห็นด้วยกับคลิปนี้หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุย และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่